ให้แน่ เจ็บอยู่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก้ควักออกมานวดให้แน่ โอ้ย กดจุดให้น้องแน่
ก็ได้มีครับ
ใครครับ
อาจารย์ฤทธิ์ครับนี่ครับ ไม่ธรรมดาอันนี้เด็กเด็ก
เออ
17จะมาสู้รุ่นพี่อย่างเขาได้ยังไง
อ๋อเหรออันไหนไหนเชิญหมอฤทธิ์หน่อย
เดี๋ยวเจอ 5 6 7เขานี่จะมีตาย
อันนั้นคือ อะไรนะหมูหยอง
หมูหยอง
L4G
อ่า
ของคุณเป็น
คุณไม่รู้ซะแล้วเขาพัฒนาเป็น 5G แล้วครับตอนนี้
อ่า
มาครับเชิญครับเชิญครับ ได้
แจ็คไม่เป็นไรแจ็คเดี๋ยวนี้อาจารย์ส่งอะไรให้แบบไม่ปรึกษานะตอนนี้
อันนี้ 4G ครับผม
อ่า
4G
ให้ 4G สักนิดหนึ่งแล้วต่อด้วย 5G
อ่า
เอา 5G
พร้อมกันเลยดีกว่าพร้อมกันเลยดีกว่า
อ่ะพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
เพลงมา
อยากให้อายมานวดบักลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก้ควักออกมานวดให้แน่โอ้ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่นวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก้ควักออกมานวดให้แน่ โอ้
ยกขามา
ยกดจุดให้น้องแน่